ฉันคืออมรหรืออ้อม ตอนนี้ฉันทำงานเป็นเลขาของบรรณาธิการในสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง ฉันมาทำงานอย่างปกติ แต่ความฝันของฉันน่ะก็คือการได้เป็นนักเขียน ฉันไม่เคยทำตามความฝันของตัวเอง และคิดว่าฉันยังไม่มีโอกาสขนาดนั้น หรือว่าบางทีฉันอาจจะไม่เคยได้หยิบยื่นโอกาสให้กับตัวเอง บรรณาธิการของฉันเป็นอดีตนักเขียนชื่อดังที่ฉันเคยปลื้มมาก่อน ฉันคิดว่าเธอเย่อหยิ่ง แต่ความจริงแล้ว เธอเป็นคนที่ขยันทำงานและเอาจริงเอาจัง มีรายละเอียดจุกจิกหลายอย่างที่เธอสอนฉัน ตั้งแต่ทำงานกับเธอมาหลายเดือน ฉันก็เห็นว่าเธอเป็นคนที่ตั้งใจจริงมาก ฉันยังคงปลื้มเธออยู่ แม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ยอมกลับมาเขียนหนังสืออีกแล้ว และฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ฉันเคยชอบผลงานของเธอจริงๆ ตอนนี้สำนักพิมพ์ของเรากำลังเจอวิกฤตพิษเศรษฐกิจ ฉันเกรงว่าสำนักพิมพ์จะต้องปิดตัว ถ้าไม่มีผลงานของนักเขียนหน้าใหม่ ที่จะมาช่วยพยุงสำนักพิมพ์ของเราเอาไว้ ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะแอบเขียนงานของตัวเองอย่างลับๆ โดยไม่บอกให้คุณบรรณาธิการหรือคุณบอกอของฉันรู้ ฉันจะแอบส่งมันมาให้เธอ ในฐานะนักเขียนหน้าใหม่ ที่ไม่บอกว่าฉันคือใคร ฉันจะแอบวางมันให้เธอได้อ่าน เผื่อเธอจะชอบมันนะ ฉันคิดว่างานเขียนของฉันน่ะไม่เหมือนกับงานเขียนของนักเขียนคนอื่นที่นี่ ไม่รู้ว่าคุณอินทิราจะชอบนิยายที่ฉันแต่งหรือเปล่า ฉันตื่นเต้นที่จะได้ทำแบบนั้น กับนักเขียนที่ฉันเคยเป็นแฟนคลับของเธอมาก่อน ตอนที่ฉันนั่งทำงานอยู่กับเธอ ในฐานะเลขาฉันมักจะแอบมองคุณอินทิราบ่อยๆ ตอนที่เธอทำงานก็ดูตั้งใจ ฉันพยายามจะเลียนแบบเธอ ฉันเคยอยากเป็นเหมือนเธอ แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องเจออะไรบ้าง ฉันเคยเป็นคนที่ได้แค่อ่านงานของเธอ แต่ไม่เคยรู้จักตัวตนจริงๆของคุณอินทิรามาก่อน ตอนที่ฉันได้เห็น มันก็ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าคนคนนี้จะเคยเป็นคนเดียวกับที่เขียนหนังสือที่ฉันชอบอ่าน ฉันได้รู้จักอีกแง่มุมของเธอ ฉันไม่อยากให้คุณอินทิราต้องเครียดมากเกินไปกับเรื่องบริษัทเรา ฉันคอยชงชาแล้วก็จัดดอกไม้บนโต๊ะทำงานของเธอ โดยที่ฉันไม่บอกให้เธอรู้ว่าฉันจะทำอย่างนี้เป็นประจำ คุณอินทิราเหมือนจะรับรู้ได้ถึงความใส่ใจของฉัน ฉันชอบชงชาให้เธอและฉันก็จำว่าเธอไม่ค่อยชอบกินหวาน เธอชอบกาแฟอะไรและชาอะไร โดยเฉพาะชาคาโมไมล์ ฉันมักจะชงแล้วก็นำมันไปวางที่โต๊ะของคุณอินทิราเป็นประจำ รวมทั้งดอกไม้ด้วย เธอถามฉันว่าฉันทำแบบนี้ทำไม ฉันก็บอกว่าฉันแค่อยากให้เธอสบายใจ และมีความสุขกับการทำงาน เพราะดูเหมือนเธอจะเครียดกับมันจริงๆ ฉันยังคงแอบเขียนนิยายอยู่ ฉันคิดว่ามีหลายอย่างต้องแก้ และมีข้อมูลที่ฉันน่ะจะต้องหาเพิ่ม วันนี้ฉันก็เลยมาที่หอสมุด เพื่อที่จะค้นหาหนังสือนำข้อมูลกลับไปใช้เขียนงาน ฉันกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะในห้องสมุด ฉันไม่รู้ว่าใครบางคนเดินมาหยุดข้างหลังฉัน ฉันบังเอิญหันไปเห็น ผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณอินทิรานั่นเอง ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอกับเธอที่นี่ในวันนี้ คุณอินทิรา คุณก็มาหอสมุดเหมือนกันเหรอคะ พอดีอ้อมมาหาหนังสือนะคะ ฉันรีบเก็บหนังสือของฉันไว้ด้านหลัง แล้วก็ใช้ตัวเองบังมันไว้ไม่ให้เธอเห็น ฉันไม่อยากให้เธอรู้ว่าฉันแอบเขียนนิยาย ฉันไม่อยากให้เธอรู้ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลย ฉันกลัวว่าเธอจะหัวเราะเยาะคนอย่างฉัน แล้วก็คิดว่างานเขียนของฉันน่ะมันแย่ ฉันกลัวแบบนั้น ฉันก็เลยปิดเรื่องที่ฉันเขียนหนังสือเป็นความลับเอาไว้ก่อน จนกว่าเธอจะได้อ่าน ถ้าเกิดงานของฉันไม่ถูกใจเธอ อย่างน้อยฉันจะได้ไม่ต้องรู้สึกเจ็บใจมากนัก ฉันมาหาหนังสือในห้องสมุดนี้ เธอเองก็มาหาหนังสือเหมือนกันสินะ พอดีฉันมาดูหนังสือหมวดใหม่ๆ ว่าคนก็ชอบยืมหนังสืออะไรกันบ้าง เผื่อจะนำเอาไปปรับใช้กับสำนักพิมพ์ของเราเนี่ย แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ แค่อ่านหนังสือเหรอ คุณอมร เออ คุณบก.คะ คือ คือฉัน ฉันบังเอิญว่าฉันติดนิยายอะค่ะ ก็เลยมาหานิยายใหม่ๆอ่าน แล้วก็มาหาไอเดียในเรื่องการทำงานเหมือนกันนะคะ คือความจริงฉัน ฉันไม่กล้าบอกเธอว่าฉันน่ะริเริ่มที่จะเขียนหนังสือเพื่อที่จะส่งต้นฉบับเข้ามาในสำนักพิมพ์ให้เธอลองอ่านดู ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณอินทิรา นี่คุณจะอยู่ที่นี่อีกกี่โมงอะคะ คุณนั่งอ่านหนังสือด้วยกันก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานฉันก็คิดว่าจะกลับแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะกลับเลยอะนะ ไม่ได้อยู่นาน ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนแล้วเจอกันที่ทำงานนะ คุณอมร ได้ค่ะ คุณอินทิรา ไว้เจอกันนะคะ ฉันเห็นว่าคุณอินทิราน่ะถือสมุดเล่มหนึ่งในมือของเธอ ไหนเธอบอกฉันว่าเธอมายืมหนังสือ และมาดูหนังสือ แต่ทำไมถึงมีสมุดเล่มนั้นอยู่ในมือของเธอด้วย ฉันสนใจมัน หรือบางทีเธออาจจะมาแค่จดโน้ตในเรื่องงานละมั้ง ฉันแอบคิดว่าบางทีคุณอินทิราอาจจะกลับมาเขียนนิยายเหมือนเมื่อก่อน ฉันคงจะคิดไปเอง ฉันอยากจะปรึกษาเธอเรื่องงานแต่ก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ ฉันยังกลัวใจตัวเอง ฉันมักจะคิดถึงคุณอินทิราบ่อยครั้ง นอกจากเธอเป็นคนที่ฉันปลื้ม เธอทำให้ฉันเกิดความรู้สึกดีๆ ตอนที่ฉันได้ทำงานกับเธอด้วย ซึ่งฉันก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน และฉันก็เกิดความคิดขึ้นมา ฉันมีเธอเป็นแรงบันดาลใจ บางทีฉันอาจจะแก้ไขต้นฉบับของตัวเอง คราวนี้นิยายที่ฉันเขียนจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเขียนกับบรรณาธิการ แล้วบางทีตัวเอกอาจจะเป็นผู้หญิงสองคน ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า ฉันคิดว่านิยายรักที่เป็นผู้ชายกับเป็นผู้หญิงในสำนักพิมพ์ของเราก็มีแต่แนวเดิมๆ นักเขียนของเราไม่ค่อยจะส่งงานแนวใหม่ๆเข้ามา ฉันอาจจะลองเขียนแนวอื่นที่ไม่ใช่แค่แนวรักโรแมนติก แต่ว่าเป็นแนวอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิต เป็นงานที่เกี่ยวกับชีวิตคนจริงๆ ก็คือชีวิตของฉันกับชีวิตของคุณอินทิรา ฉันได้เธอเป็นแรงบันดาลใจ ฉันก็เลยลองเขียนเรื่องราวของเธอ โดยอาศัยจากประสบการณ์แต่ละวันที่ฉันได้เจอหน้าเธอ ฉันจะให้เธอรู้ไม่ได้ ถ้าเธอรู้เธออาจจะโกรธก็ได้ที่ฉันเอาเรื่องของเธอแอบมาเขียน ฉันไม่รู้ตัวเองทำผิดหรือเปล่า แต่ฉันมีความสุขจริงๆนะ เวลาที่ฉันไปทำงานและฉันได้เจอหน้ากับคุณอินทิราน่ะ ในวันนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าฉันน่ะ ฉันบังเอิญทิ้งสมุดที่ฉันจดโน้ตเอาไว้ เกี่ยวกับเรื่องนิยายที่ฉันเขียน รวมถึงสมุดบันทึกที่ฉันใช้จดนิยาย ฉันก็บังเอิญทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ เพราะวันนั้นฝนตกและฉันรีบกลับ ในวันต่อมาฉันไปทำงานที่สำนักพิมพ์ ฉันเห็นว่าคุณอินทิรากำลังอ่านงานบนโต๊ะของฉันอยู่ ฉันตกใจมาก ฉันรีบถือแก้วกาแฟร้อนเข้าไปที่นั่น และฉันก็นั่งลงบนโต๊ะของตัวเอง เพื่อที่จะพยายามเก็บเอกสาร ฉันปิดบังมันเอาไว้ด้วยแฟ้มกระดาษเล่มอื่น ฉันหวังว่าคุณอินทิราจะไม่แอบอ่านงานของฉันแล้วนะ เพราะว่าฉันน่ะเขียนเรื่องราวของเธอ เธอจะรู้หรือเปล่า เออคุณอินทิราคะขอโทษนะคะที่ฉันมาสายนะคะคุณบอกอเดี๋ยวฉันจะรีบเคลียร์งานของเช้านี้นะคะคุณบอกอขอโทษทีนะคะ คุณมีอะไรหรือเปล่าถึงเข้ามาตรงโต๊ะทำงานของฉันนะคะ มีอะไรก็ให้อ้อมช่วยได้นะคะ เออคือฉันจะเข้ามาถามงานกับเธอแต่บังเอิญเห็นกองสมุดบนโต๊ะเธอก็เลยดูมันนิดหน่อยเท่านั้น ถ้ายังไงฉันขอตัวไปทำงานก่อนก็แล้วกันนะ ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอจะชอบเขียนหนังสือด้วยอ่ะ เออใช่ค่ะ คือฉันแค่เขียนเขียนเล่นๆนะคะ ไม่ไม่ได้งานอะไรดีมากมายเท่าไหร่หรอกนะคะ ก็แค่ลองดูนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ทำไมเธอไม่ลองส่งผลงานของเธอเข้ามาที่สำนักพิมพ์ของเราบ้าง เผื่อว่าอาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ คือตอนนี้ฉันยังเขียนมันไม่จบนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า คือฉันไม่เคยเขียนงานจบแบบจริงจังมาก่อนเลย และฉันคิดว่ามันยังมีหลายส่วนต้องแก้นะคะ ลองดูก็ได้นะ เมื่อก่อน สมัยฉันเด็กๆก็เป็นแบบเธอ ไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่ แต่ถ้าเราลองเอาให้คนอื่นอ่านดู อาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆก็ได้ ที่เป็นแรงบันดาลใจ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอินทิรา ฉันรู้สึกปลื้มอย่างมาก ฉันไม่รู้ว่าคุณอินทิราน่ะอ่านงานที่ฉันเขียนไปเท่าไหร่ ฉันอายนิดนึง ฉันหวังว่าเธอจะไม่รู้นะว่าฉันน่ะเอาชีวิตของเธอมาเขียนในนิยายเรื่องนี้ด้วย แล้วก็มีชีวิตของฉันอยู่ด้วย และพวกเราอ่ะก็เป็นตัวละครหญิงสองตัวที่เป็นตัวละครเอกของเรื่องที่ฉันเขียนน่ะ ฉันอายจริงๆ แต่ฉันก็ยิ่งปลื้มคุณอินทิรา เธอเป็นนักเขียนในฝันของฉันน่ะ การที่มีนักเขียนที่ตัวเองปลื้มอ่ะ มาช่วยวิจารณ์งานให้มันก็คงจะดีไม่น้อยเลย ฉันหวังว่าฉันจะพยายามเขียนงานนี้ให้จบ เพื่อที่จะส่งมันให้เธอลองอ่านดู ในอนาคตอันใกล้เนี้ย คุณอินทิราทำให้ฉันน่ะมีแรงบันดาลใจมากขึ้น แล้วก็มีกำลังใจที่จะเขียนหนังสือให้จบจริงๆ จากนั้น ฉันก็คอยจัดแต่งโต๊ะทำงานของคุณอินทิราให้สดชื่นด้วยดอกไม้ และฉันก็ยังชงกาแฟให้เธออยู่ ทุกเช้า ฉันพยายามตื่นแต่เช้า และในเช้าวันหนึ่ง ฉันก็เห็นว่าบนโต๊ะของฉันน่ะ มีถ้วยกาแฟตั้งอยู่ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปด้วย ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้กันแน่ ใครเป็นคนที่เอากล้องถ่ายรูปกับแก้วกาแฟที่ชงใหม่ๆมาวางบนโต๊ะของฉันกันนะ ในวันนั้นฉันเข้าไปหาคุณบอกอ ฉันอยากจะถามคุณอินทิราว่าเธอรู้หรือเปล่า ว่าใครที่ทิ้งกล้องถ่ายรูปเอาไว้ และใครที่ชงกาแฟมาให้ฉัน คุณ คุณบรรณาธิการ คุณอินทิราคะ คุณทราบหรือเปล่าคะว่ากล้องถ่ายรูปกับแก้วกาแฟบนโต๊ะของฉันเมื่อเช้านะคะ คือมันคือมายังไงคะ ใครเป็นคนชงให้ฉัน แล้วกล้องถ่ายรูปนั้นคืออะไร เป็นฉันเองอะนะ ก็เธอแอบชงกาแฟแล้วก็จัดดอกไม้บนโต๊ะทำงานของฉันตลอดเลยไม่ใช่เหรอ คุณอ้อม คุณอินทิราเรียกชื่อเล่นของฉัน ฉันเขินจนหน้าแดงไปหมด เธอทำเรื่องแบบนี้ทำไม ฉันก็เลยชงกาแฟให้เธอบ้าง ฉันบอกแล้วว่าคุณเป็นเลขาของฉัน แต่คุณไม่ต้องมาชงกาแฟให้ฉันเหมือนกับแม่บ้านก็ได้ คุณไม่ใช่คนรับใช้ของฉันนะคะ คุณอมร ฉันก็แค่ตอบแทนที่คุณคอยชงกาแฟให้ฉันเสมอ คือฉันอยากทำเพราะว่าฉันเห็นคุณเครียดๆ ฉันก็เลยอยากให้คุณอารมณ์ดีกว่านี้ ฉันคิดว่าคนเราจะทำงานได้ดีถ้าเกิดมีจิตใจที่ดีแล้วก็สุขภาพจิตที่สดใสนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบที่ฉันทำฉันก็ขอโทษนะคะ ฉันขอบคุณนะ คุณเป็นคนที่ใส่ใจจริงๆนะ คุณอ้อม ฉันก็แค่ชงกาแฟให้คุณบ้าง ยังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วเรื่องกล้องถ่ายรูปล่ะคะ คุณอินทิรามันคืออะไรคะ คุณให้ฉันเหรอคะ ฉันเห็นว่าคุณกำลังเขียนนิยายอยู่ วันก่อนฉันแอบอ่านงานของคุณจริงๆ ขอโทษทีที่ฉันแอบอ่านโดยไม่ขออนุญาตคุณก่อน ฉันว่ามันสนุกดี แล้วก็แปลกใหม่ ไม่เหมือนกับหนังสือที่สำนักพิมพ์ของเราเคยพิมพ์มาก่อน แล้วก็ไม่เหมือนกับงานที่ฉันเคยเขียน ฉันเลยคิดว่าคุณน่าจะหาแรงบันดาลใจดีๆเพิ่มขึ้น ฉันเห็นคุณเหนื่อยๆกับงาน ฉันก็เลยอยากให้คุณไปพักผ่อนไปเที่ยวซะบ้าง ฉันว่าจะพาคุณไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อจะหาแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือ ฉันก็เลยซื้อกล้องนั้นให้กับคุณนะคะ ถ้ายังไงวันหยุดนี้ เราหยุดงานกันสักสองวัน ไปเที่ยวด้วยกันดีไหมคะ เผื่อคุณจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ มาทำผลงานให้กับฉันน่ะ จริงเหรอคะคุณอินทิรา คุณอินทิราลงทุนซื้อกล้องให้ฉันขนาดนี้ จะคาดหวังในตัวฉันมากเกินไปหรือเปล่าคะ ฉันอาจจะเขียนงานได้แย่กว่าที่คุณคิดก็ได้ งานมันยังไม่จบเลย คุณอ่านไปแค่บางส่วน ฉันกลัวว่าจะทำให้คุณผิดหวังนะคะ คุณอุตส่าห์ซื้อของแพงให้ฉันแบบนี้ แล้วก็ยังจะพาฉันไปเที่ยวอีกด้วย ฉันเกรงใจจริงๆค่ะ คุณบก บกคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณช่วยฉันเยอะขนาดนี้ฉันเกรงใจจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกนะ คุณอ้อม เพราะว่า คุณเนี่ยเป็นคนแรกในรอบหลายปีนี้ ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า อยากจะกลับมาเขียนหนังสืออีกครั้งเหมือนกันน่ะ ฉันเลยอยากจะออกไปจากสถานที่เดิมๆ เพื่อไปสูดอากาศข้างนอกบ้าง ฉันอยากจะเปิดหูเปิดตาแล้วก็หาไอเดียใหม่ๆ ไปพร้อมกับคุณถ้าเกิดคุณไม่รังเกียจนะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็ฉันก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าคุณเป็นนักเขียนที่ฉันปลื้มมาตลอดอยู่แล้วอะ ฉันฉันปลื้มคุณมากจริงๆ ถ้าเกิดคุณจะช่วยชี้แนะฉันในเรื่องงานฉันก็ขอบคุณมากนะคะ คุณอินทิรา ขอบคุณนะคะ บอกอ ขอโทษนะคะที่ฉันพูดถึงเรื่องคุณเคยเป็นนักเขียนอีกแล้ว คุณคงไม่อยากให้ฉันพูดถึงเรื่องนั้น เรื่องงานเขียนเก่าของคุณ นิยายเรื่องนั้นนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงอดีต แต่ว่าเราโฟกัสไปที่งานในอนาคตกันดีกว่า ฉันเอาใจช่วยให้คุณเขียนงานสำเร็จนะ เราอาจจะได้มีหนังสือที่ตีพิมพ์ใหม่ เป็นนามปากกาของคุณในเร็วๆนี้ก็ได้ พยายามเข้านะคะ คุณอ้อม ขอบคุณนะคะ บอกอ